สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาต้มข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเหลืองค่ะ ต้มข้าวโพดกันนะคะเพื่อนๆ เอาแล้ว เอาผมไม่ไม่ไหวแล้ว
ต้มกี่ฝัก
ต้มหมดเลย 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 ทีนี้น้ำเกลือเราใส่ลงไป เดี๋ยวเราใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะข้าวโพด ได้ห้าฝักเนี่ยไม่ใช่สี่ฝักนะ โหต้องห้าฝักแน่ แล้วก็อุ้ยเอ้ยฝาหม้อมันลูกไหนวะเนี่ย ผิดหม้อไว้เฮ้ย อ๋อฝาหม้ออยู่นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะใส่เกลือลงไปค่ะ อืม สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดเราสุกแล้ว แล้วยังเดี๋ยวดูก่อน สุกแล้ว ข้าวโพดเราสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ หอมเลยค่ะ เม็ดนุ่ม โอ้ ไปกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยค่ะ ข้าวโพดสีเหลืองๆน่ากินมากๆเลย ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ ทอดปลาหมึกแห้งจ้า คุณแม่ล้างน้ำค่ะ ทอดปลาหมึกกินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกคุณแม่ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำแล้วก็ทำให้เขาแห้ง หอมเลย เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันค่ะ อืม กินข้าวด้วยกันเลย สุกแล้วนะคะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ ปลาหมึกทอดจ้ะ โอ้ยมืดตื้อเลยกับข้าวคุณแม่เนี่ย เพื่อนๆ คุณแม่ต้มข้าวโพดสุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่ฝานข้าวโพดก่อน มันจะหกหมดซะง่า อืม โอ้ ร้อนค่ะเพื่อนๆ ว้ายร้อน ห้าฝักจะกินกันหมดไหมเนี่ย โอ้ย หกจะได้ค่ะ นี่เลย อืม สุกหวานค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดหวานค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเที่ยงค่ะ อืม คุณแม่ต้มเสร็จแล้ว นี่เลยห้าฝัก วันนี้จะแทะกินข้าวโพดแทนข้าวค่ะ ทอดปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ ปลาหมึกแห้งค่ะ อืม อร่อย ผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปตัดหน่อไม้ค่ะ หอยแมงภู่ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ อืม ข้าวโพดหวาน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขออนุญาตทานข้าวก่อนจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ